สบายดีแสวัสดีเด้อพ่อแม่พี่นอ้องเบิดตทุกๆท่ทานเนาะบ่ว่าจะเป็นทางฟังลาวด้วยว่าฟังไทยและต่ตางประเทศการยินดีเข้าสู่ซอ,องของสนกสาวคือเก่าอีกแล้วโดยเมื่อน,นี้กาพบมาพ่อทางซองสนกสาวนี้กัเดินทางไปหาทางเ้าวสุดเนาะเชิงสาสุดคนนี้ก็มีอายุ ชีสิบห้าปีเนาะทางสนุกกับหูแบบคร่าวๆอะไรแต่ชื่อเซียงเลีงน้ำคลองเอ่ยเพิ่นนี่กับทางสนุกก็ยังไม่ทันหูเนาะกับเป็นนเลยกับจะพาพ่อแม่พี่น้องหรือว่าพี่เอฟซีทุกท่านเข้าไปโอ้ไปหลมไปชอบท่ามชื่อเซียงเลีงน้ำคลองเอ่ยเพิ่นเนาะโดยกับเป็นนเลยกับจะพาพ่อแม่พี่น้องหรือว่าพี่เอฟซีเข้าไปโอ้ไปหลมเนาะหรือว่าเอฟอันเอฟซีเก้าหรือว่าเอฟซีไม่ก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามเพื่อทางสนุกในเด้อเพื่อมีกำลังใจเนาะ โดยกาจะเข้าไปโอุ้มไปหลมพร้อมๆพี่เอฟซีเลยเนาะดูว่าพ่อแม่พี่น้องหรือว่าลุงปานาอาเนาะโดยกาย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดซับสไครป์เพื่อเป็นกําลังใจให้สนุกเอ็กซ์กิปต่อโไปในเด้อเนาะโดยกาเพื่อบรรเป็นการซักซ้าสีเวลากาเข้าไปโอุ้ไปลมทางเส้าซวนทั้งเลยเนาะโดยสบายดีสบายดีโดยคนเอฟซีเนาะสบายดี ดอย่างยงนำก็ยังทันูซำแดงอ่อนอายุจักรีอายุจ่กสี่สิบห้าปีเลยไหมสี่สิบห้าปีที่ผ่านมาเคยมีครอบครัวอยู่บ่เคยมีครอบครัวดูใหญ่แล้วพูดึงสิบสิบเจ็ดเข้ามาพูดึงสิบสามสปีสิ สิบสามสิบสี่นี่แหละประมาณนี้แหละสิบสี่คุณน้อยนะโดยโดยสองคนเป็นในห้างก็ไม่ห่างเลยเนาะโดยโดยจากปีแล้วป่ะพูประพัวนี่เป็นสิบปลายปีโดยประมาณสิบสิบสามสิบสี่นี่เละโดยปลาดนพอจมโขลนเนาะโดยคือว่าอยูโดนได้เอลยแปลว่าบบกิดสีหาคนมาเคียงขางในบ่อโอ้ตัวนี้บอกโดย ก็คิดอยู่แต่ทีแรกแต่ผ่านมาเนาะคิดคิดไปคิดมาเลยมันขบพาผู้ใดก็มันขีเพิ่งพาเองบ่ได้โดยโดยท่านก็เลยว่ายืนด้วยลำแข่งของเขาเองเลยอยู่คนเดียวเนาะแม่เลยก็อยู่เลียงลูกคนเดียวเพราะว่าให้ลูกเฮียจบโดยต่อมาต่อมาจ้ะ เขาบืนไปโดยลำแข็งเขาเองเขาก็สิ้นไปเองโดยแต่ในปัจจุบันนี้เขาเคยถูกแบบได้เขาก็ยังแบบบืนได้โดยคนเขามีดิมือสองครบหมดเลยพ่อแม่หายมาเขาก็เลยแข็งแข็งโดยแต่ว่าปัจจุบันนี้ส่งลูกเทียนแต่ว่าผู้หนึ่งยังไม่ได้จบเลยยังรอก่อนปัจจุบันนี้ควมำฟังบริยากได้ยังไม่แต่อยากได้ดินที่อยู่เป็นของส่วนตัวของเขาเองโดยแต่ตอนนี้อยู่น้ำพิลาศอยู่ในเฮือนมูลของ พ่อแม่แบบว่าแต่มันเป็นของเราเองนะโดยโดยแต่ความฝันนี่อยากได้ดินเป็นของตัวเองบ่ได้ยังก็อยาโดยจะได้ดินนะโดยแมนเนาะเออได้ที่อยู่เลยเราอยากเป็นส่วนตัวของเรากับลูกโดยดึงในสิทธิตของเราเนาะแต่มันก็ยังบืนบ่ได้โดยโดยมันคือว่าอะไรมือเดียวเนาะมันก็ต้องต๊ะบ่ดังมันต้องสองมือโดยแมน เอาไวแต่เอื้อยเฮ็ดเอี้ยงเฮ็ดงานยังตัวหาเงินอ่าส่งลูกเรียนมื้อนี่บ่โดยเอ้ยก็บ่ได้เฮ็ดเอียเฮ็ดงานจังดอกถอแต่ว่าไปตามกิจการของอันแนวคิดโดยเฮากหากินด้วยลายมือสีมาสีมือไว้ซละเสียงไผ่ะอือเออเสียงไผ่ถ้าว่าผู้ใดสนใจแล้วกทักมาเฮาก็เสียงให้เสียงไผ่อืเบิ่งดูหมอโดยดอกห โดยค่ยนะแต่ว่าตัวนี้ว่าคิวบพคิวบอมันขึ้นอยู่กับคนที่มักโดยแม่แม่เข้าใจเนาะโดยเขาแบบบอาว่าเขาคิวเนี่ยด้่นเอเขาก็ได้บักแบบได้เขาก็จัดให้แบบนั้นโดยเป็นทางออกแต่ว่าให้เสื้อทื่อบอกเสื้อแนโบนี่อร่อยชนอร่อยเนาะโดยเพราะว่ามันมันคันเขาบุเห็ดนั่นเอเขาก็เห็ดเบียงหนักบุได้เขาขวยิงเนี่ยสัส เ้าสิไปแบกปูนขุดไม่ใหญ่คลอนคือแต่เก่ามันก็บม่ไ้เลยโดยอันอยู่แก่ตัวแล้วเนาะโดยโดยเอาเอาแบบนี้ซะแกัวมาเพิ่นว่าขายเขื่อนคลายคลองมันกระลุบเสียเอาซึ้งในใช้สูงหัวน้าเขาขีดอะไกันเลยว่าไปดับนี่สักโดยพ่อได้พ่อห่างพ่อมีพ่อลำพ่อรวยก็นใหญพอได้อยู่ได้กินแล้วก็พ่อโดยพ่อเลี้ยงลูกกุ้มเนาะเอาแล้วกันเอาเอาตัวรอดก่อนมาสักสักโดย ทีหลังความวางกายอยากได้ดินอะไะสักอดูแต่ว่ามันบึ้นสำแดงก็ยังบ่ได้จะ่หนึ่ลูกเก็บลูกไข่ลูกโซ่ไปว่แบบเงินที่หามมาได้มาหนูเสียไปแบบนั้นดูของเขาก็ไม่ได้เป็นก้อนเนาะอาศัยว่าโฮมหนึ่งโฮมน้อยแมนไหมเป็นก้อนเขอเพียงนจะชุดจริดแบบคืออันที่เขาเห็ุนี่มันโมแมนว่าตัวคือบวตัวเนาะดแบบ ผู้ใดเสื้อก็ว่าเสื้อผู้ใดบ่เสือกว่าตัวนแต่ว่าเฮาก็บ่ได้ตัวหมู่เฮาก็เว้าไปซื่อๆนะมันแล้วแต่บุคคลเนาะแล้วแต่บุคคลโดยที่าคือสมุหมู่บ่มาจ้างเฮาให้ตัวเฮาก็บ่ตัวนี่เล่ะเขามาจ้างเฮาให้เฮาตัวเฮาก็เลยตัวเขาจ้างให้เฮาตัวเขาได้อัน10,000น่ะเบิ่ง่ก็หมายความว่าแม่นก็หมายความว่าเขานี่จ้างเฮาให้เฮาตัวเขา เฮาตัวเขาแล้วเขาพดีใจแหละคําาตัวเฮาตัวเฮาตัวได้เงินนั่นน่ะพอได้ินเยแต่ว่าความหวังกพี่น้องแต่ละคน F2 F4 ที่ว่าอยู่ต่างแดนต่างแขงเนาะโดยท่านว่าอยากให้ซอยกบ่ให้ซอยยังหลายกให้ซอยได้ดินสตอนึงเป็นหลักของเฮาเนาะโดยี่แตเท่านี้แหละอันแต่แงอยากบอกพระบอกพี่น้องป้องปายว่าคนทั่วโลกว่า คือเอื่อยนี่มันบืนมาเลยมันมันมันบกคอยได้นะแต่ลูกเฮายังบ่ใหญ่ยังนะเหลือเป็นจิตสดตัวของเฮาเล็กน้อยกะ่น้ำมูกในใจของเอื่อยของนอกที่ว่าซอยนะทำชิโนซอยได้ก็ให้ซอยโดยผักความคิดเห็นไปทั่วอันญาติพี่น้องที่แบบผูกพาได้นะเฮาบกคอยยังไล่ดอก เซนนี่เนาะโดยแล้วทางเอื่อยแบบนี้อยากลมผูบาวอายุเจตีแบบนี้อันนี้บ่โดยมันอิงตามท่วาถาล่มผูบาวนี่มันอิงตามแต่คนที่ว่าเข้าใจกันหรือถือสตากันบริคอวะรับรัวหรือว่าห่างมีเป็นดีหรือว่าถึงทานาดีหนาตาดีมันโบแมนโดยว่าวว่าถือโคกันแหละแนวใดก็หมักไดดสำหรับโดยโดยโดย บลายลื่นน้ำปกติพอต่ว่าจิตใจเข้ากันโดยกันเหล่ากันว่าหุ่จักป่าการที่ว่าเข้าใจกันมาซะโดยตัวนี้แหละคันว่าพื้นบ่ารอโบมากโบแต่นี่ไซโบเข้ากันกับมันก็ไปกันบุไีรลมกันไม่ได้กี่ก้าเนาะโดยมันต้องเว้าเข้ากันแะไรกันหุ่จักว่าหมายความว่า แบบว่าหูจักว่าอจัอการแบบนั้นแบบนั้นแบบนั้นข้กใจกันแบบสนน้สรุปแล้วก็ความว้าเข่าโขกกันว่ะสิ่ความงามความหล่อความหลายมือบอกปัญหาดอกตัวนี้บ่กเพียงแต่เข่าใจกันเท่านั้นบอมีกะซอยกันหาแน่นดูวนียนักเบาเอาย่างว่ะสัสดลยอาสมุดว่าเพิ่นนี่อยากไล่ไปอยู่น้ำได้สบายบอกตัวนี้บอก ขันวาอยากได้ไปอยู่นานีนเฮานี่ขออยู่ประเทศเาาเฮาดีขวาโดย,โดยปเป็นอย่างเพราะว่ามันเป็นบ้านเมืองอนุรักษ์ดยูสุขมอยู่เย็นเป็นอย่างมีบบมีเฮาก็อยู่ได้ประเทศเฮาเองเนาะโดยขันวะประเทศอื่นคือว่าเห็นเฮาซัมมี่ยังส,สอยแต่แลรวแต่ใจของเพิินเนาะเฮาเพราะว่าเฮานี่จากประเทศเาวบ่ได้ บอกว่าความหมั่นคงของเฮามันแน่นอนนี่แหละโดยนะฮะอยากไปประเทศอื่นเลยหักได้แต่ไปนําบ่ได้ย่อมโดยนะโดยโดยเพิ่นก็แบบว่าเพิ่นแต่งแล้วเพิ่นก็อย่ามาอยู่ประเทศเพิ่อนนะบ่ได้อีกเนาะบ่ได้แล้วตัวนี้เฮานี่มีภรรยลูกเฮา2องคนเฮาห่วงลูกเราจะว่าเพิ่นมาอยู่นํ้ำมาอยู่นําแลได้ตัวนี้นะ ยภาษาภาษาได้แต่ว่าหายห้องไปอยู่ประเทศเขาเม่เห้องออกไถิ่น<ด>ลูกถิก่นดลลาเขาบุได้ลูกก่ะคันว่าเพิ่นแต่งแล้วเพิน่นไก่อาจจะเอาไปอยู่นํามันแหละเพราะว่าแม่ไปอยู่พุ่นแล้วอันนี้กถือว่าบ่สะดวกเน,ะะกนะาะแต่คือเอาคนที่ว่าพ่อมาอยู่น,นําดีกว่าเนาะนโดย,โดยเขาส<ะ>ั่งเขาซากอยู่เมืองเขาใครแดงโดยแมนแมนบุกไปกโดย คือตอนนี้ก็ยังอาจจะอยู่น้ำแม่อยู่โดยทั้งเอแต่งมีพีมีน้องอยู่บ่มีหลายคนแต่ว่าครอบครัวภัยครอบครัวมันแต่ว่าจากกันไปก็มีแไ่ไหนนาแต่วิ่ีกับโบายสมุมนว่าเออนองก็เขาก็เป็นเงินเป็นซานหมดแล้วโดยโดยยังแก่เฮาเองอยู่ดิ ยังเป็นขอเป็นครวยังควงๆ่วงแยังลอยน้ำอยู่ในทะเลเชื่อไหกระสดมาในรดนแห้งอดีเนะโดนได้สิบปลายปีมาเลยก็เป็นยังจังหวะบุยอมเอาโดยบุเอาเพราะว่ามันสถานการณ์ของมันพะละเฮานี่มันยังหยุ่งยากอือคือเฮากะหักหลุมเฮาหลายกว่าคนอื่นดโดยโดยแล้วแบบว่าสาเหตุที่เลิกลากับคนเก่านี่ เป็นยังไยบอกอะไรบอกโอ้ได้บอกเป็นอย่างสาเหตุก็คือว่าเขาเอาวัยรุ่นเนาะคือวัยวัยแต่ก่อนผ่านมาสิบด้วยอายุสองปีข่อยเอาผัวผัวกะอายุประมาณสิบสิบเก้าผัวข่อยสิบเก้าค่อยลืมอยู่สามปีเป็นเอื้อเราสามปีได้เดยเลยในปณิเราก็เลยว่าเขาไวอย่างเขาไวรุนเนื้อเลือดท่อนแล้วก็เห็ดเนื้อบอดี้อะไรเนาะแล้วก็หองก็เลยว่า ไว้เขาตัวนี้โดยเขาผัดคนดีเขาผัดพี่บ้าเลยเขาก็อยู่น้ำบบได้โดยโดยโดยสมมติว่าอยู่น้ำเขาเขาผัดแบบโบหูเมื่อคนเลยเดซ่าอยู่น้ำบได้เขาผัดคนเลยเดซ่าก็เลยป้าบอล้วแบบว่าใช้ชีวิตคู่กับเพิ่นนจักปีใช้ชีวิตกับเพิ่นพวกเก่านะโดยประมาณอยู่ เจ็ดแปดปีผู้ใดประมาณแปดปีเลผ่านห่อนผ่านหท้าไปอยู่เบิดเมืองใดเมืองใดกันไปเห็ดเบี่ยเห็ดงานน้ำผัวไปนะแต่ว่ามันเบื่อที่การเฮาน้ำบัดนี้เลยคั้นเฮ้าศีราะใหม่เฮาโบน้ำเพราะว่าเฮาเมึนน้ำผัวเก่าเลยหลู่ช่วงคนนี้ก็ได้กระเพิ่นนั้นบอกกระผัวเก่าโดยโดยอยู่น้ำกันก็ล้นเติบเนาะล้นเติบแปดปีอะไรประมาณนั้นบัดมาปากกันอีกสิบปลาปีเนี่ยจน อายุ๑๒ปีจนหอด๔๐ห้าปีปัจจุบันโดยกระโดนนี่เนาะโดยแต่บ้านเดียวกันบ่ผัวหรือว่าคนละบ้านผู้เก่าคนเสือมวกทางสายแดงอยู่แบบเหล้าเ่ิงหนึ่งเบียดเขิงหนึ่งโดยเบียดเกี้ยวโดยเอาในเหล้าแท้นะโดยว่าแต่ทางเฟซแต่งี่ก็มีเฟซมีได้อยู่บ่มีเฟซสื่อศรีนครตุลา รีนครตัวเลาาโอ้โดยโดยก็คือคันสมุดว่าแบบทางเพิินอยากโออยากลมน้ำกะคือทางเฮานี่สามารถแจกทางติโตให้ได้เนาะแมนแจกได้โดยสบายทางหลายเนาะได้แบบว่าทั้งเอื้อยแต่งบอมักวิสัยเพิินแบบไรดีสัยของครัวเก่าบอคนทีจะเข้ามาโอหักดิสัยแบบนี้คนทีจะเข้ามาอันทิกรที่ว่าเข้ามานีในชีวิตเขาก็แต่งเนาะ แ้งหมักว่าคนที่ว่าพาเห็ดพาหาโดยผ้าผ้าขายว่ะซะซะโดยโดยจางออกไห่ห้อโดยโดยเป็นสอกเป็นหาโดยโดยหลายคนแบบนั้นเรียกคนแบบนี้เนาะผ้าหาผ้าสากผาสากผ้าสากพ้าขุดผ้าก้นเนาะโดยมาเอ็นให้เอ็นนาแหละ อันน hmm. ี <ks> right. ้ก <seasoning> ็เป็นเฮือนของเอ้อแต่งเองบ่นี่อันนี้เฮือนน้องหักเลยออเฮือนน้องหักโดยแต่เพื่อนเลยว่ามึนโทรมามากอะมาแม่เพื่อน่ากำลังก็มาที่เราไปเจออันที่ซีพวกน่องเนี่ยก็เลยว่าเอออยากสัมภาษณ์อยากฝากบอกกันเลยทั้งหลายว่าเอออันคือแนวคิดของเออแต่นี่ โบได้คิดจากใดอย่างขอเพียงแต่ว่าจากใดดินตอนหนึ่งเป็นของตัวเองโดยนะคะโดยที่ว่าสมความมุ่งหวังพัฒนาสำแหน่งเราโบได้ลายจ้กได้ลายมันก็บรได้กับความปรารถนาะโดยถ้าตายไปก็เอาไปนะโบได้คือเก่าเลยเขาแต่ว่ามีข้อบ่อนันที่ว่าเหาส่วนตัวของเ้าซ้ำโดยเป็นของตัวเองเนาะโดยโดยเทสมนีเนาะที่ว่าต้องการอยากไล่ คือทั้งดูกนี่เฮียนบดคู่คนบะเฮียนบดคู่คนแล้ไม่จบบอลูกกกนะลูกก็มีหอดม4แต่ว่าโบ่บจบเพราะว่าหอดแต่โมหอดแตมโม4แต่ว่ากลางเดือนออกกลางปีอืแหละผู้ที่สองนี่ฮะกับม2ดูเดี๋ยวส่งผทุเรียนอยูผู้นันมีจบสำเนาออกกลางปีก่อนจบเลยเพราะว่าแม่บ่คอยได้อยู่นามได้มีแต่ไปตลอดไปหาเงินหาทองนี่แหละ ก็ไปเสียงไข่เสียงอย่างนี้ไปเสียงไข่ไปตลอดเลยเคยขากขายมาแต่มันบุหรีแต่มันได้แต่ไปแบบนี้เหียนอันโบนี่นะอันนี้หันไ่วเฮียนโบกะแต่ก่อนผ่านมาอาจารย์พิงกะเขาเคยไปเบิ่งน้ำเผินเนาะเบิ่งไร้เบิงไร้แล้วก็สัมเฮียนเนาะโดยก็เลยว่าเป็นน้ำเผินตะกี้มีอัน อี่ลุงหมันเลยอยู่ภูมิสามเลยเรากระสับว่าเราเฮียนหายเนาะไปเบิ่งนลำลาวขมือขมือขมือด้วมืออะไรกระเป็นแล้ก็บอกหายคือจับมาเนี่ยหูเลยว่าเป็นแบบไรแบบไรแม่หูแบบว่าแล้วก็บอบบอกกระบุหูไรเห็ดเช่ออยู่ไรแล้วก็บอบบอกกระบุบอกไรไพ่กระบุเม่นว่าสีว่าตัวไหนตัวเอาไหนแม่นบอกมันสีออกน้ำไผ่เลยกันมันสีออกน้ำไผ่เป็นเลขสูงขึ้นคนมีดวงกัน ถ้าคนบ่มีดวงมันก็ต่ำต่ำลงไพ่นี่สมุดว่าไพ่นี่โบยดำเถ่าเลคือการกันเฮากินบิดกองสามหมักสองโดยสามหมักเอสโดยเบามันดวงเขาก็ขึ้นชมแบบนั้นเลยโดยโดยโบเมนได้ว่าเออเฮาสิวาไปว่าเลขทุนท่านท่านี้มันมันขึ้นเป็นดวงไผ่ใหญ่แต่คือว่าดวงเฮาสูงโดยโดย โดยโโดยโเบิ่งไปตามไห้เนาะว่าสิเฮาจับออกมาแล้วม e ันสิเป e ็นแบบไรถ้าว e ่า3มเก้าดวงเฮามันก็ไปไกอยู da, da. E ่ไดโดยโดยบ่แม e ่นว่าเออเจ้าสิเว้าเอาว่าเทียมมาแล้วเลยอยากเว้าเลยก็วามันบ่แม่นโดยเนาะเอเฮ้ยนะ ไม่ <c oughs> นี่ก็สิไปเวียไปเบงิงเสียงไผ่นี่บ่ามาเนี่แม่นโดนยนอ่อยู่ไซไปเบิงอยู่ไสมาเนี่บ้านพินใต้นี่แหละร้านออกมาแต่ปับ๊บมนันแหละเขาโทรได,โด้โดยโดยทูยไปให้เขาจะเบิงทางไปของเขาเน,นี่ยแหละเขาเป็นดยบอกทิศทางแหละกันบมันแม่นจริงเลยอะ เขาก็ติดตามเขาต่อไปคันมันโดนเขาก็ตัดออกไปโดยโดนคันถือเขาก็ติดตามเขาเนาะโดยคันโบถือเขาก็ถือว่าเขาก็โบติดตามเขาต่อไปปัญหอันคายเอื้ยนี่เท่าไรเอออันนี้หันบอกได้ว่าเอาดอกแล้วแต่ผู้เสียหายแล้วแต่ผ้ยหายบอว่าเออหาซิบเท่าพันเด้อซิบพันเด้อปกติมันก็ซิบพันอยู่แล้วเนาะโดยโดนแต่กีหาผัดกีบเนาะบเลยคือเขาเอาเท่านั้นเท่านี้เขาโบเขาผู้บาดคาย โดยใส่หายทุเรศเขาก็เ่านั้นบ่มีว่าม่เมนว่าจะบงเอาเนาะบ่บ่เพราะว่าตัวนี้เฮาได้จำสินเขาได้ไปหนังสมาธิเบิกคือครูบาอาจารย์เป็นสอนเขาเนาะโดยโดยคำว่าเพื่อนว่าสิ่งที่ว่าเฮาว่าเอาโลดนี่มันกระโด้โดยพลังคนบ่มีจักกีบเลยเขาใส่พันหนึ่งสองพันก็ได้ได้เนาะได้เอาลำเขาเพราะว่าพอบบแพ้ดูฮิตของเฮาดู 5,000 10,000ก็เอาปฏิเสธทังเถือกผู้บ่มีจักกบนี่เฮากยบายได้ก็ซั่โดยจําเป็นเนาะจําเป็นเด้ังเถือกเขาลืมเงินมาแต่เฮือนคนเฮานี่มันต้องมีอยู่แล้วมาหาอาจารย์ผู้ยแต่ว่าังเถือกเขาลืมด้ังเถือกเงินเขาเหียเด้อเฮาต้องให้คิดใส่ผู้เบื้องงโดยโดยโดยแต่ว่ากบ่สิรรวยหรือว่าอีหยังเพราะว่า เอาตามนี h ตามเกิดโดยเฮาก็บ่ได้ใหญ่โซงมาแต่ไสโดนคนธรรมดาเดินดินโดยโดยเฮาก็เลยว่าเอาตามีตามเกิดเอาสมูพาเอาเนาะแม่ถ้าเฮาเอาหลายก็บ่ได้อของแนวนี้กเพเฮาโดยมันบ่อยู่นําเฮาดอกงตัวนี้โดยโดยโอเคเนาะมื้อนี้เนาะโดยๆเอื้อยกสิพาเอาไปยพาเด้อ ไปพอกันในคลิปหน้าเนาะเมื่อน,อนี้เนาะโดยสบายดี